โย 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 โย
ก็ยังไม่ได้นอน
Come on baby เรา
ก็มึงยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้าพอมึงเล่นยามึงเลยไม่น็อกดาวน์เรื่องสมุนไพรมึงก็ดูดกัญชาแต่พอมึงเล่นไอมึงก็ดีดขึ้นมาโอ
เอาอีกแล้ว
โอ้ย
้ย มึงเอาชีวิตเข้าไปผูกพันมึงจับเด็กน้อยเป็นตัวประกันดูดแต่มาแล้วเดินทั้งวัน
ไม่หลับไม่นอ
ไม่นอน
น
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอ
Hey so you
น มึงก็ยังไม่นอน กูติดมามึงว่าไม่ดี
ใช่
ติดกัญชามึงว่าไม่ดีที่มึง